เอาละครับผมเรามาคุยเรื่องตัว flagship ที่กำลังจะตกรุ่นกันบ้างนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าผมจะมีไฟล์ทุกท่านดาวน์โหลดนะครับผมให้ทุกท่านเห็นคุณภาพไฟล์จริงๆนะครับผมทิ้งไว้ให้ Google Drive ข้างล่างเลยนะครับผมให้ทุกท่านไปซูมดูให้ทุกท่านไปเห็นจริงๆให้ทุกท่านเล่นไฟล์ปรับสงปรับสีที่นู่นนั่นเต็มที่นะครับผมอย่างที่ทุกท่านต้องการนั่นเองนะครับผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับหรือว่าท่านไหนนะครับผมรอตัว iPhone 14 อยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้เลยนะครับผมเวลาผมลงคลิปแล้วเนี่ยทุกท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปนั้นนั่นเองนะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องรูป landscape กันก่อนดีกว่านะครับผมทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับผมปรับเป็นโหมด auto ทั้งหมดเลยนะครับผมถ่ายอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีการมาแต่งไม่ได้มีการอะไรเลยนะครับผมหลังกล้องยังไงหลังกล้องอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตัว S22 Ultra ตรงนี้นะครับผมจะมีการถ่ายไฟล์ 108 เมกะพิกเซลให้ทุกท่านดูด้วยนะครับผมใน scenario เหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมให้ทุกท่านเห็นความแตกต่างนะครับระหว่างกล้องที่ออกจากโหมด 12 เมกะพิกเซลนะครับผมกับ 108 เมกะพิกเซลเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับโดยรวมแล้วนะครับผมในเรื่องความคมเนี่ยนะครับ S22 Ultra ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมโดดเด่นกว่า iPhone 13 Pro Max ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับรวมถึงการ raise shadow นะครับผมตรงที่มืดต่างๆเนี่ยให้ภาพออกมามีความ vibrant มากขึ้นนะครับผมให้ดูมีความสว่างมากขึ้นดู pleasing มากขึ้นเนี่ยนะครับมากกว่าตัว iPhone 13 Pro Max นะครับผมต้องพูดตามตรงแบบนี้นะครับหลายๆครั้งแล้วเนี่ยตัว Samsung จะมีความสว่างมากกว่าค่อนข้างจะชัดเจนมากเลยนะครับผมภาพมันดูแบบโอ้โหทุกท่านเห็นมันเฮ้ยทำไม iPhone มาดูมืดไปเลยว่าอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องตัว saturation ต่างๆนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าตัว Samsung เนี่ยนะครับผมเข้ามาด้านนี้อยู่แล้วนะครับผมสีมันจะค่อนข้างจะแตกต่างกับสีความเป็นจริงเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งส่งผลในภาพโดยรวมนะครับผมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นจากความเป็นจริงอยู่ค่อนข้างจะเล็กน้อยระดับหนึ่งเลยนะครับผมไม่ได้มากนะครับผมแต่ว่าเล็กน้อยระดับหนึ่งนะครับซึ่งโทนโดยรวมที่ได้ออกมานะครับผมเริ่มจะสังเกตเห็นว่าตัว iPhone 13 Pro Max นะครับผมค่อนข้างจะอิงไปทางเหลืองๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนทาง S22 Ultra เนี่ยจะอิงไปทาง tint นะครับผมหรือว่าทางม่วงๆมาเจนต้าอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับผมทั้ง 2 เครื่องเนี่ยคนละ approach กันนะครับผมกินคนละสีกันนั่นเองนะครับถ้าเกิดทุกท่านสังเกตตรงพื้นคอนกรีตนะครับผมก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับว่าตัวไหนกินสีไหนมากกว่ากันนะครับเอาละครับผมเรามาพูดถึงการซูมกันบ้างนะครับผมซึ่งเป็นฟีเจอร์หลักหนึ่งนะครับผมที่ Samsung ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ advertise ว่ามันซูมได้ขนาดนู้นขนาดนี้นะครับซึ่งแตกต่างจากทาง Apple นะครับผมที่ไม่ได้เลือก approach นี้นะครับตัว 13 Pro Max ตัวนี้นะครับผมมันซูมได้แบบสุดๆเลยนะครับผมภาพก็จะเริ่มแตกระดับหนึ่งนะครับผมรวมถึง digital zoom ไปแล้วด้วยนะครับผมในภาพอย่างนี้นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่ามันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับผมในทางกลับกันแล้วนะครับตัว S22 Ultra เนี่ยถ้าเกิดคุณซูมเข้าไปซูมแบบไกลเลยนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไกลที่สุดที่มันจะทำได้แล้วนะครับผมรายละเอียดของมันก็ยังอยู่ค่อนข้างจะครบมากเลยนะครับผมต้องยอมรับว่าภาพที่เห็นเนี่ยยังเห็นชัดเจนนะครับผมถึงแม้จะไม่เห็นลายใบไม้ขนาดนั้นนะครับผมหรือรอยต่อระหว่างแบบตัวอิฐอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าสามารถเห็น major detail ได้ชัดเจนจนถึงระดับ 100x นั่นเองนะครับผม detail เนี่ยหายไปเยอะจริงนะครับผมแต่ว่าผมยอมรับนะครับว่าหลายๆครั้งแล้วเนี่ยถ้าเกิดต้องการจะส่องแบบคอนโดข้างๆนะครับผมหรือว่าไอ้ระเบียงคอนโดอีกตึกหนึ่งอะไรพวกเนี้ยเห็นชัดนะครับเรามาคุยกันถึงเรื่อง Micro Contrast แล้วก็ Dynamic Range กันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือช็อตแบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นการโชว์ประสิทธิภาพนะครับผมกล้องว่ามันได้ขนาดไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความคมเองนะครับใบไม้ต่างๆนานานะครับผมแต่ละใบเลยก็ว่าได้นะครับผมหรือแม้จะเป็น detail ต่างๆที่เกิดขึ้นเองก็ตามนะครับผมตรงดินตรงน้ำตรง ป่าอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่ท่านสังเกตได้เห็นชัดเจนมากๆเลยก็คือว่าตัวกล้อง 108 เมกะพิกเซลของ S22 Ultra เนี่ยครับผมเวลาใช้ถ่ายออกมาแล้วเนี่ย Dynamic Range มันน้อยลงนะครับผมมันเห็นท้องฟ้าน้อยกว่านะครับผมมัน blow เยอะกว่านะครับผมแสงค่อนข้างจะแบบกระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับผมมันไม่เหมือนกับกล้อง 12 เมกะพิกเซลที่อยู่ในนั้นนะครับผมซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าตัว 12 เมกะพิกเซลนะครับตัว Dynamic Range หรือตัว Contrast เองเนี่ยครับผมมันสามารถ process ได้ง่ายกว่ามากๆเลยนะครับผมตัวขนาดไฟล์อะไรพวกนี้นะครับผมมันไม่ได้ใหญ่เท่า 108 เมกะพิกเซลนะครับผมส่งผลให้มันเก็บ Dynamic Range ตรงท้องฟ้าได้ดีกว่านะครับผมมันไม่เหมือนกับตัว 108 เมกะพิกเซลที่แบบต้องไป concentrate กับความคมนะครับผมต้องไป concentrate กับความ shadow อะไรพวกนี้นะครับผมไม่สามารถเก็บตัวท้องฟ้าอะไรได้เนียนขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นในรูปนี้นะครับผมทุกท่านจะสังเกตเห็นว่า 12 เมกะพิกเซลของ S22 Ultra นะครับผมเห็นพระอาทิตย์แบบเป็นลูกเลยนะครับผมชัดเจนมากๆมากกว่าตัว 108 เมกะพิกเซลเยอะนะครับผมไอตัว 108 เมกะพิกเซลเนี่ยค่อนข้างจะแบบสว่างไปเฉยๆอย่างนั้นเลยนะครับผม blow ไปเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว iPhone 13 Pro Max นะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยถูกออกแบบให้คลิปไฮไลท์ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็คือเห็นพระอาทิตย์ชัดเจนนะครับผมแต่ว่า detail ต่างๆข้างๆนะครับผมหรือว่าตรง foreground อะไรพวกนี้จะหายไปโดยแบบหายไปแบบมืดๆไปอย่างนั้นเลยนะครับผมเป็นเพราะว่านะครับเขาเอา shadow ลงนะครับผมเอาไฮไลท์ลงนะเพื่อที่จะให้เห็นพระอาทิตย์มากขึ้นเห็นฟ้าสวยขึ้นนะครับผมส่งผลให้ตรงข้างล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมันก็ตามๆไปนะครับผมมันไม่ได้แบบมีการ raise shadow มากขนาดนั้นนะครับส่งผลให้ภาพตรงไอตัว foreground อะไรพวกนี้นะครับผมตรงที่มันแบบไม่ได้เป็นฟ้าไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยดูมืดมากกว่าตัว Samsung S22 Ultra นั่นเองนะครับแต่ต้องย้ำอย่างหนึ่งก่อนด้วยนะครับว่าภาพเซตนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมยิงอัดพระอาทิตย์ทั้งนั้นเลยนะครับก็คือว่ายิงส่งไปตรงๆกับพระอาทิตย์แบบว่าประจันหน้ากันอย่างนั้นนะครับผมซึ่งผมมองว่านะครับผมหลายๆท่านที่เป็นช่างภาพ landscape นะครับผมก็จะชอบภาพแนวนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยทำมาแบบนี้นะครับหลายๆท่านนะครับผมคงมองเห็นว่าการซูมเนี่ยมันเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งใช่ไหมครับผมซูมเยอะไปก็ไม่ได้ใช้นะครับผมซูมเยอะไปก็ดูแบบซื้อมาก็ไม่รู้จะเอาไปซูมอะไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมซึ่งถามว่าในบางกรณีเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมก็ทำงานใช้งานได้จริงนะครับผมก็ทุกท่านเห็น Grab ไหมครับผมโอ้โหซูมอย่างไกลนี่คือไกลมากนะครับผมคือเดินแบบเป็นหลายหลายหลายสิบเมตรเหมือนกันนะครับผมเกือบจะ100 เมตรเลยก็ว่าได้นะผมอย่างไกลยังเห็นแบบ Grab อย่างชัดเจนนะครับผมเห็นว่ามาส่งของมาส่งอาหารอะไรพวกนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะโน้ตให้ก็คือว่านะครับผมหลายๆท่านที่ใช้ iPhone นะครับผมแล้วอยากให้มันเก็บไฮไลท์ได้ดีๆนะครับผมเห็น shadow เยอะๆอะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกท่านถ่ายเป็น RAW นะครับผมโหมด RAW นั่นเองนะครับแล้วก็มาแต่งทีหลังนะครับผมไฟล์ RAW ของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็ยืดหยุ่นสูงมากเลยนะครับผมซึ่งตัว S22 Ultra ตัวนี้นะครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องของพวกนี้นะครับผมอาจจะไม่จำเป็นต้องถ่าย RAW ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมลอง RAW ไฟล์ของตัว S22 Ultra เนี่ยก็อาจจะแบบมี artifact เล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นนะครับผมมองว่านะครับผมจะปรับแบบหลังกล้องแบบ JPEG เฉยๆเลยก็ได้นะครับผมหรือจะไปถ่าย RAW แล้วก็ไปปรับเองก็ได้นะครับผมเป็นเพราะว่านะครับผมการลดไฮไลท์ลงเนี่ยนะครับผมมันง่ายกว่าการ raise shadow ขึ้นนะครับผมยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะไอ้ตัว iPhone นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าถ่ายมาแล้วเนี่ยเอา shadow ขึ้นเนี่ยบางทีแล้วถ้าเกิดมันขึ้นเยอะๆเยอะๆเนี่ย noise มันก็จะตามมาด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าลดไฮไลท์เฉยๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะรู้สึกภาพ smooth กว่านะครับภาพมันจะไม่โดน damage อะไรเยอะอะไรพวกนี้นะครับผมคุณภาพมันก็ยังอยู่ครบนะครับผมมองว่านะครับหลายท่านที่ใช้ iPhone แล้วไม่อยากให้มันแบบคลิปไฮไลท์ขนาดนั้นนะครับผมก็ถ่ายเป็น RAW จะง่ายกว่านะครับผมแต่ S22 Ultra เนี่ยผมมองว่าเขาทำได้ดีแล้วมันก็ค่อนข้างจะ pleasing to the eye มากๆนะครับผมภาพโดยรวมเนี่ยดูสว่างชัดเจนมี saturation สูงนะครับผมแล้วก็ detail ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับซึ่งหลายๆท่านที่ชอบภาพ landscape อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมที่จะอยู่ใน composition ของทุกท่านอยู่แล้วนะครับผมเรียกว่าท้องฟ้าเนี่ยเป็น composition ที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับผมสำหรับการถ่าย landscape นะครับอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับผมทุกท่านจะสังเกตเห็นว่านะครับสีของตัว 108 เมกะพิกเซลกับ 12 เมกะพิกเซลของ S22 Ultra เนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับผมคืออาจจะเรียกได้ว่ามันไม่ได้shift เยอะขนาดนั้น แต่ว่ามันรู้สึกได้เลยนะครับว่าสีมันแตกต่างกันระหว่าง 2 รูปนี้นะครับผมทั้งนี้มันเป็นรูปเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าอันนึงใช้ 108 เมกะพิกเซลอันนึงใช้ 12 เมกะพิกเซลนะครับซึ่งก็ต้องพูดตามตรงแบบนี้นะครับว่าความ consistent ระหว่างโหมดนะครับผม 12 เมกะพิกเซลกับ 108 เมกะพิกเซลเนี่ยมีค่อนข้างจะน้อยนะครับใน S22 Ultra นะครับผมบางอันเนี่ยก็ออกมาม่วงมากๆเลยนะครับผมในตรงพื้นคอนกรีตนะครับผมหรือบางอันก็มีvignette สูงจนแบบมันดูเหมือนกับใช้คนละกล้องถ่ายกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมทั้งที่มันถ่ายมาจากมือถือตัวเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแล้วเขาจะแก้ไขอันนี้เมื่อไหร่นะครับในเรื่องความคมนะครับผมคมจริงอะผมไม่เถียงเลยนะครับผมมันคมมากนะ108เมกะพิกเซลเนี่ยเห็นซูมเนี่ยชัดกันชัดเจนนะครับแต่เรื่องสีเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องรอกันต่อไปนะครับผมหรือว่าจะต้องรออัปเกรด patch กันอีกอะไรพวกนี้นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแก้มาเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับโอเคครับเรามาคุยเรื่อง night mode กันบ้างนะครับผมสรุปสั้นๆได้แบบนี้เลยนะครับผมในเรื่องของความคมนะครับผม S22 Ultra คมกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับตัว detail ต่างๆ ในเงาไม้นะครับผมในหญ้าอะไรพวกนี้นะครับผมเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยใน S22 Ultra นะครับและภาพโดยรวมของมันนะครับผมดูมีความสว่างมากกว่าปกติด้วยนะครับผมสว่างมากกว่าความเป็นจริงเลยนะครับผมคือถ่ายตอนกลางคืนมืดๆเนี่ยเหมือนกับเราถ่ายตอนเย็นอะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> พูดตามตรงนะครับซึ่งในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว 13 Pro Max ค่อนข้างจะดูมีvignette เยอะกว่าแบบพิกลเหมือนกันไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับผมขอบดำๆอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าภาพโดยรวมนะครับผมดูแล้วมันจะเหมือนกับตอนกลางคืนมากกว่านะครับผมไม่ได้เหมือนกับโอ้โหถ่ายตอนเย็นอะไรพวกนี้นะครับผมมันดูมีความเป็นตอนกลางคืนอยู่ในนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนไปนะครับส่วนเรื่อง flare นะครับผม S22 Ultra สามารถทำได้ดีมากๆนะครับผมในการเก็บ flare ต่างๆนะครับผมไม่ให้มันแบบดูเป็นเส้นๆมาอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่เหมือนกับตัว iPhone 13 Pro Max นะครับผมซึ่งเรื่องหนึ่งที่ผมตกใจมากๆเลยก็คือเรื่อง consistency ของเลนส์แต่ละตัวของ S22 Ultra นะครับผมทุกท่านจะสังเกตได้ใน Night Mode นะครับผมไม่ใช่โหมดธรรมดานะครับผมใน Night Mode เนาะมัน consistency มันสูงมากเลยนะครับผมเวลา process ออกมาเนี่ยมันดูแบบเออเอ้ยมันไม่ค่อยต่างกันเยอะอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งตัว Ultra Wide เลนส์ wide เลนส์ telephoto หรือว่าซูมไปอีกอะไรพวกนี้นะครับก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกันหมดนะครับผมไม่ได้ดูเหมือนอันไหนมัน off ไปอะไรประมาณนี้นะครับผมแตกต่างจากกล้องปกตินะครับผมที่ผมถ่ายตอนกลางวันให้ดูอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมที่แบบเอ้ยบางทีเลนส์ Ultra Wide กับเลนส์ wide ของ S22 Ultra เนี่ยถ่ายออกมาแล้วทำไมมันสีมันไม่เหมือนกันเลยประมาณนี้นะครับผมใน night mode เนี่ย consistency มันจะดีกว่าตัวโหมดธรรมดานะครับซึ่งผมก็หวังว่าลึกๆแล้วนะครับผมในอนาคตก็จะมีการอัปเกรดแก้เรื่องนี้มานะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมต้องโน้ตให้นิดนึงนะครับว่าตัว S22 Ultra นะครับผมใช้เวลาในการถ่าย night mode นานกว่าตัว iPhone 13 Pro Max ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมคือ 13 Pro Max เนี่ยอาจจะค้างไว้ 3 วินะครับผมตัว S22 Ultra เนี่ยอาจจะ 6 วิ 7 วิอะไรประมาณนี้นะครับผมทั้งที่แบบว่ามันก็ถ่ายช็อตเดียวกันแสงเหมือนกันแล้วทุกอย่างเหมือนกันพวกนี้นะครับผมก็อาจจะต้องมือนิ่งกันนิดนึงนะครับผมสำหรับท่านที่ใช้ S22 Ultra นะครับผมหรือไม่ก็ใช้ tripod ในการถ่าย night mode นั่นเองนะครับหลายๆท่านที่สนใจแว่น Ophtus นะครับผมหรือน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเต็มไปหมดเลยทั่วอินเทอร์เน็ตเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นแว่นที่ดังมากๆเลยนะครับผมได้ทำคลิปรีวิวตัวเต็มของแว่นตัดแสงสีฟ้าตัวใหม่ของเขานะครับผมซีรีส์ใหม่ล่าสุดอย่าง Exalt Sanded Steel นะครับผมไว้ข้างบนนะครับผมทิ้งไว้ให้นะครับคลิปนั้นเนี่ยจะเป็น in depth นะครับผมว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็สถานการณ์ไหนเหมาะกับท่านอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งซีรีส์นี้ก็จะประกอบด้วยหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Falcon Kilov Scout Spitfire แล้วก็ตัว Phantom นั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี หน้าแว่นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเหมาะกับแต่ละโครงหน้านั่นเองนะครับผมรวมถึงยังมีเลนส์ให้เลือกถึง2แบบด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็คือแบบ clear นะครับผมซึ่งจะตัดแสงสีฟ้าไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมช่วยทุกท่าน save ตาของทุกท่านได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดท่านต้องการจะ save หนักกว่านั้นนะครับผมก็คือจะเป็นเลนส์ amber นะครับผมคราวนี้ก็คือแสงสีฟ้าหายเกลี้ยงเลยนะครับผมเห็นเป็นสีเหลืองหมดนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งสองเลนส์ที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับผมทุกท่านสามารถไปที่ร้าน Optus ได้นะครับผมแล้วก็สั่งให้เขาตัดแว่นตามค่าสายตาของทุกท่านนะครับผมจะเอียงเท่าไหร่จะสั้นเท่าไหร่จะยาวเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยนะครับซึ่งหลังจากที่ผมลองใช้งานมานะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นเกม stream เกมนะครับผมหรือว่าจะเป็น coding ต่างๆนานา programming นะครับผมหรือว่า develop code ต่างๆเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับผมไม่ได้สนใจว่าสีมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมสีตรงหรือไม่ตรงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานของผมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะมากๆเลยนะครับผมสามารถทำงานหน้าจอจ้องแบบนานๆกับจอสว่างๆได้นะครับผมโดยที่ไม่ปวดตานะครับผมแล้วก็ยังลด damage ตัวที่จะเกิดขึ้นกับสายตาในระยะยาวด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ในทางกลับกันแล้วนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านทำงานอย่าง colorist นะครับผมหรือ photographer videographer เองก็ตามนะครับผมอาจจะมีปัญหาที่ว่าสีทุกท่านเห็นนะครับผมจะแตกต่างจากสีที่มันออกมาจากจอนะครับผมซึ่งมันทำให้การเกรดสีต่างๆเนี่ยอาจจะเอาละครับผมเรามาคุยเรื่องวิดีโอกันมากนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมทำตามแบบที่แฟนๆหลายๆท่านนะครับผม request มาผมแบบเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ถ่ายของกินทีผมเบื่อถ่ายคนแล้วไม่อยากถ่าย landscape ถ่ายของกินอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จัดให้นะครับผมขออภัยทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้ตอนกลางคืนด้วยนะครับผมก็ถ่ายอะไรอร่อยๆให้ดูแล้วกันนะครับผมซึ่ง setting ของผมนะครับผมจะเป็นตัว 4K 30 นะครับผมทั้ง 2 ตัวนะครับผมแต่ว่าตัว S22 Ultra ตัวนี้นะครับผมไม่ได้เปิดตัว HDR 10 Plus เอาไว้นะครับผมซึ่งผมมองว่าโหมดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นโหมดที่หลายท่านต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมใช้ทุกครั้งที่ถ่ายเลยก็ว่าได้นะครับผมคนส่วนใหญ่จะใช้โหมดนี้กันนะครับส่วนตัว iPhone 13 Pro Max นะครับผมจะเปิด HDR 10 bit เอาไว้นะครับผมซึ่งเป็น default อยู่แล้วนะครับผมทุกท่านผมมองว่าทุกท่านควรจะใช้โหมดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นทำให้มันสามารถมีไฟล์ที่มันยืดหยุ่นได้เยอะนะครับผมแล้วก็คุณภาพดีที่สุดที่มันมาถ่ายได้นั่นเองนะครับซึ่งโดยรวมแล้วนะครับผมทุกท่านจะสังเกตเห็นว่านะครับมันก็ไม่แปลกอะไรใช่ไหมครับผมที่ iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอดีที่สุดตอนนี้ในโลกใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดทุกท่านเอาไฟล์ไปดูนะครับภาพมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่ท่านเห็นในคลิปนี้นะครับผมเป็นเพราะว่านะครับผมต้องไปแก้สี color space นะครับผมด้วย BT 2020 นะครับผมทำให้สีมันจะมีความแตกต่างจากที่แบบเป็นไฟล์ original อยู่นิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมเข้า Final Cut แล้วผมพยายามเปลี่ยนสี color space อะไรพวกนี้มันไม่ work นะครับผมมันแบบว่าแก้สีผิดนู่นนี่นั่นไปหมดนะครับผมก็จะมีอันนี้แหละที่มันใกล้เคียงแล้วมันสีมันออกมาถูกต้องนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ถูกต้องในแง่ของไฟล์กับไฟล์นะครับผมมันถูกต้องแค่ว่าเออโอเคมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะเห็นไฟล์คุณภาพเต็มๆจริงๆนะครับผมชัดๆจริงๆในพวกนี้นะครับผมก็สามารถโหลดไฟล์ได้ที่ข้างล่างเลยนะครับผมก็จะเห็นวิดีโออย่างที่ทุกท่านควรจะเห็นนะครับผมมันจะแตกต่างจากใน YouTube นี่เล็กน้อยนะครับซึ่งความที่ตัว S22 Ultra ตัวนี้นะครับผมมี contrast ที่ทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยมันดูคมกว่าดูลึกกว่านะครับผมดูแบบมันมีความ punchy มากกว่านะครับแล้วก็ saturation เยอะกว่าไปในตัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมมันอาจจะดูแบบดูสวยกว่าอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเอาไฟล์ไปทำต่อนะครับผมเอาไฟล์ไปตัดต่อเอาไฟล์ไปแบบเล่นสีต่างๆนานานะครับผม iPhone 13 Pro Max ยืดหยุ่นกว่ามากๆนะครับผมยิ่งในกรณีในร้านที่แบบมันไม่ได้สว่างอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันจะสลัวสลัวนิดนึงโดยเฉพาะตรงที่เป็นเงาตรงที่เป็นหมูอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมก็ตัว iPhone เนี่ยจะสามารถยืดหยุ่นได้ดีกว่านะครับผมโดยการ raise shadow เข้าไปอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกท่านจะต้องการถ่ายวิดีโอค คมๆเนี่ยที่มันเห็นอย่างชัดเจนเนี่ยผมมองว่า S22 Ultra ก็ถ่ายได้คมกว่านะครับผมทั้งๆที่เป็น resolution 4K เหมือนกันอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกท่านเป็นคนบ้า HDR มากๆอะไรพวกนี้นะครับผมมองว่าในแง่ของการถ่ายประจำวันปกติให้มันง่ายๆ โดยที่แบบไม่ต้องไปแก้เองไม่ต้องไปแบบทำ process อะไรเยอะพวกนี้ iPhone 13 Pro Max จะรองรับด้านนี้มากกว่านะครับเอาละครับผมต่อมาเราคุยเรื่อง HDR กันบ้างนะครับผมเป็นกล้องวายทั้ง 2 ตัวนะครับผมแล้วก็ตัว iPhone 13 Pro Max เนี่ยเปิดเป็น Dolby HDR 10 บิตนะครับผมตัว S22 Ultra นะครับผมตอนนี้ผมเปิดเป็น HDR 10 Plus แล้วนะครับผมคราวนี้เนี่ยผมถ่ายเป็น HDR 10 Plus จริงนะครับผมแต่ว่าผมต้อง convert ในเครื่องของ S22 Ultra นะครับผมให้มันไฟล์มันออกมาเป็น HDR นะครับผมให้ทุกท่านสามารถเห็นใน YouTube ได้แบบชัดเจนนะครับผมเห็นไฟล์อย่างที่ผมถ่ายนะครับว่าผมเห็นในเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมทุกท่านจะเห็นใน YouTube แบบนั้นเลยนะครับผมเป็นเพราะว่านะครับผมใน YouTube อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ support เป็น HDR นะครับผมวิดีโอที่ผมถ่ายเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าผมต้องการที่จะอัพให้ทุกท่านเห็นนะครับผมก็เลยต้องแปลงเป็น HDR ให้เห็นชัดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะเห็นภาพจริงๆนะครับผมเป็นไฟล์คุณภาพจริงๆของ HDR ของมันอะไรพวกนี้นะครับผมสามารถโหลดไฟล์ได้ข้างล่างนะครับแต่ผมก็ต้องโน้ตอีกนิดนึงด้วยนะครับว่าทาง iPhone 13 Pro Max เนี่ยนะครับผมภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับผมมันจะสว่างกว่าความเป็นจริงนะครับผมจากไฟล์จริงๆเล็กน้อยนะครับเพราะว่า color space ผมทำได้แค่นี้นะครับผมสรุปสั้นๆก็คือว่านะครับในการถ่ายวิดีโอแบบนี้นะครับผมทั้งเดินทั้งวิ่งพวกนี้ iPhone 13 Pro Max ทำได้ดีกว่าใน category นี้นะครับผมในเรื่องของการเก็บ dynamic range กับสีต่างๆนานานะครับผมรวมถึงนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านสวิชมานะครับผมเป็นฟีเจอร์ Super Steady ของทาง S22 Ultra ใช่ไหมครับผมที่สามารถถ่ายได้แบบเอ้ยนิ่งมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่มันถูกจำกัดแค่ Full HD นะครับผมแล้วมันจะไม่มี HDR 10 Plus แล้วคราวนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายแบบเป็นปกตินะครับผมจะไม่ได้มีการมี High Dynamic Range แล้วคราวนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอธรรมดานะครับทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ถึงความ Dynamic Range ที่มันหายไปค่อนข้างจะเยอะมากๆกับคลิปตัวที่แล้วนะครับผมเพราะตัวที่แล้วเนี่ยผมเปิด HDR 10 Plus ใน 22 Ultra ใช่ไหมครับผมคลิปนี้มันไม่มีนะครับผมก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้มันเป็นไฮไลท์อะไรต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ตรงหญ้าอะไรพวกนี้นะมันจะแตกต่างจากคลิปที่แล้วอย่างชัดเจนนะครับผมแต่ในเรื่องของความนิ่งเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า 13 Pro Max เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับผมนิ่งน้อยกว่าเยอะต้องบอกแบบนี้นะครับแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับเรื่อง resolution ที่มันถ่ายได้นะครับผมตัว iPhone 13 Pro Max ตัวนี้มันถ่าย 4K 30 นะครับแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะครับเพราะว่าไฟล์นี้มันเป็นไฟล์ 10 บิตใช่ไหมครับผมสามารถไป post process ได้เยอะนะครับผมแต่ว่า S22 Ultra ที่ถ่ายเป็น Super Steady เนี่ยมันไม่ใช่ 10 บิตนะครับผมแล้วมันก็เป็น Full HD ธรรมดาด้วยนะครับผมมันส่งผลให้แบบภาพมันไม่คมอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับผมภาพมันไม่ยืดหยุ่นอย่างที่มันควรจะเป็นมันนิ่งอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนไปนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องกล้องไม่นิ่งอะไรพวกนี้นะผมมองว่าทาง iPhone เนี่ยก็พยายามจะแก้ไขเรื่องนี้อยู่นะครับผมน่าจะมาในตัวหน้าอย่าง 14 Pro Max นั่นเองนะครับผมเรื่อง Quality เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับผมมันจะมีปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องของความแบบดูสั่นดูอะไรพวกนี้มากกว่าใช่ไหมครับผมเอาละครับผมเรามาพูดถึงเรื่องกล้องหน้าแล้วก็ไมโครโฟนกันบ้างแล้วกันนะครับผมจะให้ทุกท่านดู vlog ของผมนะครับผมสั้นๆนะครับผมคุยกันกล้อง 2 ตัวเนี่ยเหมือนกันนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จบนั่นเองนะครับผมให้ทุกท่านดูคุณภาพของไมโครโฟนนะครับผมดูคุณภาพของกล้องหน้านะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยเอาไป vlog เอาไปเซลฟี่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ดูจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคนะผมเรามา test ไมโครโฟนกันบ้างนะครับผมระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับผม S22 Ultra นะครับผมกับ 13 Pro Max นะครับผมถ่ายเป็น 4K 30 ทั้ง 2 ตัวนะครับผมก็ เดี๋ยวผมให้ดูท้องฟ้าแล้วกันคือไอ้ท้องฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกได้นะครับว่าคุณถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมก็คือไอ้ตัวเนี้ยตอนนี้มันเป็น Dolby Vision HDR นะครับผมในตัว iPhone 13 Pro Max นะครับผมแต่ว่า S22 Ultra เนี่ยพอคุณสับเป็นกล้องหน้าแล้วเนี่ยมันคือความที่ไอ้ HDR 10 Plus มันยังเป็นแบบ beta อยู่อะผมก็ มันก็ยังใช้ไม่ได้นะแต่ว่าผมก็พยายามใช้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับเพื่อจะ benefit ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับในการถ่ายวิดีโอเนาะเพราะว่า มันถูกออกแบบมานะครับผมในการถ่ายวิดีโอเนี่ยถูกออกแบบมาให้แทนกล้องใหญ่นะครับผมซึ่ง จะได้ผมลองมานะครับผมเป็นไปได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเรื่อง noise อะไรต่างๆนานานะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณถ่ายแบบผมผมก็คุณชอบถ่ายแบบผมเนี่ยการถ่ายออกไปข้างนอกนะครับผมการไม่ใช่ถ่ายการ เล่นกับพวกแบบว่าการถ่าย indoor พวกนี้นะครับผมมันจะมีปัญหาเลยนะครับผมงานมอเตอร์โชว์เนี่ยบอกเลยว่า ส่วนต่างๆของพริตตี้เนี่ยไม่คมนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับคือถ้าคุณถ่ายแบบนั้นนะครับผมเอาโทรศัพท์ไปถ่ายเนาะแต่ว่าถ้าเกิดตาม scenario ที่มันเป็น แดดเป็นอะไรเงี้ยโอเคนะครับเห็นคุณเห็นได้นี่ไหม เห็น flare ไหมไม่ใช่เรียกว่า flare เรียกว่าอะไรเป็น ตัว พระอาทิตย์นะครับผมมึนแล้วนะเพราะทำงานหนักมากนะครับผมใครดู vlog ผมนะครับก็ติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับก็ผมมีการลดน้ำหนักให้ดูเป็น process เลยนะครับผมคืออันนี้คุณเห็นไหม ความคมความอะไรนะถามว่าหน้าเนี่ยเรื่องหน้าเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับคือ iPhone เนี่ยความที่พอคุณใส่เป็น ความที่มันเป็นกึ่ง HLG อะเนาะคุณใส่เป็นตัว BT 2020ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับหน้านะครับผมซึ่งผมชอบอันนี้มากใน Dolby Vision HDR 10 บิตนะครับ ตัว Samsung เนี่ยผมไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วนะครับผมเรื่องท้องฟ้าเรื่องอะไรเนี่ยผมมั่นใจได้ว่าเขาสว่างอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมก็ลองไปฟังไมค์กันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างผมสับให้ดูเลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันไปไมค์เสียงออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผม